สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของสำนวนอะไรเอ่ยนะคะเอาเรามาดูสำนวนต่อไปกันเลยค่ะสำนวนต่อไปก็คือส่วนสำคัญส่วนที่เป็นพลังค้ำจุนหมายถึงชาวนา จากความหมายนี้จะตรงกับสำนวนอะไรคะก็จะตรงกับ กระดูกสันหลังของชาตินะคะถ้าคำถามถามว่ากระดูกสันหลังของชาติหมายถึงอาชีพอะไรอาชีพอะไรคะนักเรียนก็คืออาชีพชาวนานั่นเองนะคะ อ่าต่อไป ฉวยประโยชน์จากคนที่อื่นไว้แล้วโดยไม่ได้ลงทุนลงแรงจากความหมายนี้จะตรงกับสำนวนว่า ชุบมือเปิบนะคะเช่นฉกฉวยผลงานของคนอื่นนั้นมาเป็นของตัวเราเอง สำนวนต่อไปทำลายสิ่งมีค่าเพื่อประโยชน์สิ่งเดียวจากความหมายนี้ก็จะตรงกับสำนวนว่าฆ่าช้างเอางาคุ้มไม่คุ้มคะก็ไม่คุ้มกันนะคะต่อไป ทำสิ่งที่เสี่ยงอันตรายโดยไม่รอบคอบอาจพลาดพลั้งได้ความหมายนี้ก็จะตรงกับสำนวนว่า จับงูข้างหางก็คือทำสิ่งที่เสี่ยงต่ออันตรายนะคะอ้าวต่อไป ค่อยๆคิด ค่อยๆทำจึงจะสำเร็จด้วยดีจากความหมายนี้ก็จะตรงกับสำนวนว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะอ้าวสำนวนต่อไป การกระทำอะไรสักอย่างที่ไม่เหมาะสมหรือไม่สมดุลกันจะตรงกับสำนวนว่า ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะสำหรับในเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะคุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ